แล้ว ad ad บงไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ จะเล่าให้ฟังคุณแม่ การยิง ad มันประกอบด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ การยิง ad มันประกอบด้วยกันสี่อย่างค่ะคุณแม่ เดี๋ยวให้ Facebook ดูก่อน Facebook เห็นไหมคะสี่องค์ประกอบค่ะ อ่าดูค่ะ การยิง ad บน TikTok มีด้วยกันสี่องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกคือใบปลิวค่ะคุณแม่ ใบปลิวค่ะนะ องค์ประกอบที่สองก็คือ คนแจกใบปลิวค่ะ องค์ประกอบแรกคือใบปลิว องค์ประกอบที่สองก็คือคนแจกใบปลิว องค์ประกอบที่สามคือหน้าร้าน และองค์ประกอบที่สี่คือโปรโมชั่นค่ะคุณแม่ค่ะ แม่อาจจะผิดที่ใบปลิวค่ะ คุณแม่ แม่อาจจะผิดเรื่องนี้ค่ะ คือใบปลิวค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าแม่รู้สึกว่าเฮ้ย ใบปลิวฉันเลิศแล้ว ข้อที่สองค่ะ คือคนแจกใบปลิวค่ะ แม่อาจจะให้ค่าแรงคนแจกใบปลิว ไม่สมกับงานที่แม่ใช้เขาก็ได้ คุณแม่ คุณแม่จะ get นะคะ อ่ะ และคราวนี้ถ้าแปลงเป็นภาษาอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าแปลเป็นภาษาการตลาด ถ้าแปลเป็นภาษาตลาดค่ะคุณแม่ ไอใบปลิวนะแม่คือ sales page จ้ะ ใบปลิวคือ sales page จ้ะ sales page คืออะไร sales page ก็คือมีหน้าที่เป็นใบปลิวโฆษณาจ้ะ แจกใบปลิวก็คือ ad โฆษณาอ่ะคนแจกใบปลิวก็คือ ad โฆษณาค่ะคุณแม่ ถ้าคุณแม่ไม่รู้เทคนิคในการ set ad โฆษณา ค่า ad ของคุณแม่มันเลยไม่ balance หรือว่าค่า ad แพงนั่นเอง get ไหมจ๊ะ ค่า ad ของคุณแม่ก็เลยแพงไงคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้เรียนเทคนิค ไม่ได้เซ็ตไม่ได้เซ็ตมาตรฐาน ต่อมาหน้าร้านค่ะ หน้าร้านก็คือโปรไฟล์ TikTok ค่ะ หน้าร้านก็คือโปรไฟล์ TikTok ค่ะคุณแม่นะคะ และสุดท้ายก็คือโปรโมชั่นค่ะ มนุษย์ชอบโปรโมชั่นอย่างที่บอก อ่ะ หน้าเดียวแบบนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถทำการกดโอน สามารถสรุปยอด สามารถทำทุกอย่างได้ใน sales page ค่ะ โดยที่เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องมีแอดมินค่ะ get ไหมจ๊ะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีแอดมินค่ะคุณแม่ นี่ sales page สรุปยอดอะไรได้เอง ได้หมดถ้าสดชื่น อันนี้เขาเรียกว่า sales page แล้วถ้า sales page ของคุณแม่ไม่สวย หรือ sales page ของคุณแม่มันแบบ มันไม่ดึงดูดอ่ะ คนก็เลยไม่กดสั่งซื้อไงคะ